ค่ะ
กูถามดังนั้นเดี๋ยวกูถามมึงก็ได้
ค่ะ
ราศีอะไร ราศีอะไร
หนูเหรอคะ
เออ
มังกร
ตัวตีนที่ผายราศีน้ำตาล
อุ้ย ตายแล้ว เด็กบ้านนอกกูก็ไม่ได้เรียนหนังสืออะ
นิดเดียว เฮ้ย
พะยะค่ะ
ทำไมมาขึ้นบ้านกูช้าแล้ว
พอดีว่ากระหม่อมฉันไปรับน้องสาวมาด้วยพะยะค่ะ
น้องสาวมึงอย่างนั้นเหรอ
ใช่พะยะค่ะ
อืมไอชาตรี น้องสาวมึงผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
โอ้ไม่ต้องถามละเอียดขนาด
กูถามก็ตอบ
น้องสาวก็เป็นผู้หญิงสิพะยะค่ะ
น้องสาวมึงอยู่ไหน
อยู่ทางด้านขวามือพะยะ
พามาขึ้นบ้านกู
จะตะโกนทำไม
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวก็เจ้าวาดตื่น
นันทพร
จ้าจ้า
ไปไปน้องไปขึ้นเฝ้า
โอ้ย
เข้าเฝ้าเจ้าได้เลย
ถวายบังคมเพคะ
เลย
ชื่ออะไรมึง
ชื่อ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 
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไร
ชื่อชื่อ
ชื่ออะไร
นาน
กูถามว่ามึงชื่ออะไร
โอ้เจ้าจ๋า ทำไมดุจังเลยอะ
บอกไปที่น้อง
ชื่ออะไร
แค่นี้เองง่ายจะตาย
ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เจ้าเป็นอะไรพะยะค่ะ
เอาขนาดตะพรไงล่ะ
เจ้าเป็นอะไรพะยะค่ะ
เจ้าเจ้าเป็นไรอะตะปูฝังไปแล้วมั้งนะ
เป็น
ฮะ
มันกระทืบ มันกระทืบเยอะ
ออกกระทืบเยอะ
โอ้ขอโทษจ้ะเจ้า
ก็ดูสิ
เป็นรองช้
อ๋อเอาใหม่นะจ๊ะ โอ้ย
ชื่อตัวเองอะพูดไปสิน้องปะโถง่ายๆแค่นี้เอง basic basic
ำถวายบังคมไปค่ะ
เบสิก
ถวายบังคมไหมคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชื่อชื่อนันทพรไหมคะ
มาใคร
มากับพี่ชาตรีไหมคะ
เป็นอะไรกับชาตรี
เป็นเป็น
เป็นอะไร
เป็นเมีย
ตายทั้งพวง
นันทพร
โอ้ย
นี่ดีนะที่พี่ให้ซ้อมก่อนไม่งั้น
จะไปได้ไหม
ตายกันหมดเลย
เออดุขนาดนี้ล่ะ
โอ้ไม่ได้เรื่องเลยนันทพร
ต้อง
โอ้โห
สมาธิไงนันทพรต้องใจเย็นๆ
ขอขอโทษด้วยจ้ะ
เอออะไร
ไม่ต้องไปแล้วมั้งในเมืองเนี่ยนะตะพรโอ้โห
ชอน
พูดแค่นี้เองพูดไม่ได้อ่ะพี่
มึงมึงทำได้ไหมล่ะ
หนูเหรอ
เออ
สบายมากสปง
ทำไม
จริงเหรอ
เจ๊ง
ทำให้ดูหน่อย
แค่นี้น้องๆนี่ดูพี่พี่ทำให้ดูเองโถเอ้ย
ทำให้น้องดูนะชัดๆช้าๆนะ
แค่นี้ ได้เลยพี่หนูทำให้ได
มันต้องโชว์แล้วมันต้องฉายแววแล้ว
้ ดู
จ้ะ
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชื่อชอนตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับสีชนเพคะ
เป็นอะไรกันสีชน
เป็นน้องสาวเพคะ
โอ้โห เก่งมากเลยพี่ชอน เก่งอะเก่งอะพี่
อุ้ย
โอ้โหรักมากเดี๋ยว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 พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ใจใจเย็น
พอก่อนพอก่อนเจ้า
ใจเย็นใจเย็นเธอ
ชอบเมียเก่ง
องค์ทิเบตเป็นองค์ทิเบตอยู่
เมียเก่งอะชอบอ่ะ
ก็รู้แล้วรู้ว่าเก่งพี่ชอนสุดยอดเลยนันทพรได้ไหมแบบนี้เลย
เนี่ย เออง่ายๆแค่นี้เองอ่ะ
เออ เออ
โถ
เป็นเป็นอะไรนะ เออขอขอขออีกขออีกรอบหนึ่งได้ไหมอ่ะ
นี่
เมื่อกี้มัวแต่ดีใจไงไม่ได้ฟังอ่ะ
หัดจำมั่งสิ
จ้า
มัวแต่จำอะไรก็ไม่รู้กินปลาเยอะนะ
จ้าจ้า
ดูพี่มันเป็นตัวอย่างแล้วจำไว้ด้วยนะแล้วก็ทำตามด้วย
จ้า
ดูถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึงอะ
ชื่อชอนตะวันเพคะ
มากับใคร
มากับสีชนเพคะ
ไปไหนกับสีชน
เป็นน้องสาวเพคะ
โอ้โหเห็นไหม เนี่ยนันทพร
ภูมิใจมาก
เนี่ยนันทพรน่ะ
เอ้ยหยุดแล้ว
บอกว่าเป็นน้องสาวนี่จะได้กอดแบบ
น้อง
ไม่ไง
นี้บ้าง
ปะโถ
จริงเหรอ
ใช่
งาน
อุ้ย
ได้ยังได้ยัง
จริง
น้องสาวงั้นขอให้ชัวร์อีกรอบหนึ่งได้ไหมจ๊ะ
เออ โอ้โห
เอาให้ชัวร์เลยไง
หืมอะไรเนี่ยไม่ฟังไม่ดูเลย What is your name
ฮะ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
แปลว่าอะไรอะพี่
อะอะไรอ่ะ
ฮะ
แปลว่าอะไร
ไม่ดูเลย
อะไรนะ
ไม่ดูเลย
ภาษา อะ
What is your name
What is your name
แปลว่า
ไม่ดูเลย
โอ
สุด้ยอดเลยพี่ว่างๆสอนบ้างนะ
ค่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
นี่จบนอกไม่รู้ไหมเนี่ย
อืม
ต่างประเทศเหรอนอกอะ
ฮะ
จบนอกต่างประเทศเหรอ
น้องผ่านเนี่ย หนูหนูหนูเก่งไหมคะ
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบไหมอีกรอบไหม
อีกรอบหนึ่งจ้ารอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายนะเราเราคาแล้วนะจำด้วย
จ้า
นันทพรต้อง
จ้า
What is your name นะ
เออ
ได้เลยจ้า
เออ
I love you
รู้ไหม เอ้ย แปลว่าอะไรอ่ะ
แปล แปลว่าอะไร
รักพี่แบงค์
ดูดิแอบฟินด้วย
พี่ศรีชน
เอาเร็ว
เอาขอคำหนึ่ง
ฮะ
ขอคำหนึ่ง
ต้องตั้งใจนะ
อ่า
ๆจ้า
อ่า
จะได้
จบสูง
Good afternoon
อ่าแปลว่าอะไร
แปลว่า สำเร็จลุล่วง
อ่า
อ๋อ
สุดยอดเลยไม่ผิดหวัง
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะน้อง
จ้าเอาเลย
อ่าดูด้วย พี่คะ
อะไร
เอาเลยนะคะ
ครั้งสุดท้ายแล้วดูนะนันทพร
ดูดูนะ
จ้า
ถวายบังคมเพคะ
ชื่ออะไรมึง
ชื่อชนตะวันเพคะ
มาใคร
มากับสีชนเพคะ
ไปไหนกับสีชน
เป็นน้องสาว
โอ้โห ชาตรี
ว่าไงพี่
ไปพรุ่งนี้เช้าเหอะ ลูก
ไปกันเลยพี่
หายใจไม่ออก
ไป เก็บของ
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
แล้วไป
ไปได้แล้วล่ะนันทพรน่าจะจำได้นะ
ไปออกซิเจนแล้วไปค่ะ
โหคุณอัปเตอร์นูนมากเลย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันนะ
ไปไปไป ไปไป